ปัดนี้ครั้งที่71วันที่19มกราคม2569ข้าพเจ้าวิชญาโตปวีบูลขอเปล่งวาจาต่อสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธพุทธาลามุกชาสังฆ้าพจาและเป็นอาจารย์พุทธาแต่องค์ข้าขับปันเทดราเจ้าองค์หลวงปู่สามเดชหลวงหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดจนครูบาอาจารย์ผู้เเจ้าของวิชาจินดาปณีขอเทพเจ้าดาเจ้าหลายโปรดจงอนุโมทนาการสาธยายของข้าพเจ้านี้อ้ ขออนุภาพคุณบรรดาตาใจคูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบรรดาให้ศ well. ิของเจ้าเป็นตมาฮะที่อัจปวดแกะตาจบพ่ยานคนต่อด้วยเธอบทสวดชมนมเทวดาสมันตาจักรวาลสืออาจ่าฉัดตรเทวตาสมังโมลิกาฉัตสุนันตุสักโมกละสเกกามีโตลุเปติเรตตเลตันติวิเขมีวาในทีไปกาละเกตารุวานักเคหาวัตถุมิขิตใจกูมาใจยุนเทวาทาราวิจนนิ ยะาขันทัพนากาเตียนตาสันกิยงมุนีสังถาทวเมจตตันตุธรรมตนาโรวยยังพันธรรมสวนาโรยยมพันธตาธรรมตวนากรวยยัมพันธตาบทสวนนมาเกษตกถานโมตสาะอะหะโตสตมมาสัมตนามตสาพุทธะโตสัมมาสัมจาะนโมตสจงโสัมมาสัมตะบสวนตัจยฆาทานัติเมตตานังายังพุโธเมตตานังวะเอเตนะปะจเจจตตรทิมีของตัตัดนัติเมตตานังอายังธรรมโมเมตตานังวังเอเตนะปัเจวจนาตตรทมีของตุตันัติเมตตานังอายังรโมเมตตานังวังเอเตนะะเจเจ ตัสภาบทสวดมหากริณานาโตติอัตถกาตกาธามากรนาโตอิตายาตะปะะนีนาปุเรตาวาปาลมิจภาพปตสัมโพปตเอเตนะตาเจารมะหนตุัพตะปะตมหากราิตัวสภาบทสวะมหากรานิโตายาตะปะะนีนาปุเรตาวาปัลมิจภาพประตสัมโพปตเอเตนะจ้ามะหตุัพพะตวา บวสวดมหาสมัยสูตรเอวานีสุตังอิสังสัญญาะวะสเกตุวิหาติกติวัตถิมหาวเนหัตาพิคูรันเทรันทิปัญจะะวัตเตหิพิโกสเทสะพหวัลาหัติสตะโคโลตัิเทวตยิเยสัสติสานติพัรวันตัสเทยาพิโสังกัจโสจตุนาตุสกายานังเทวนาอตัโหตยโหสเกตุวิะาติกตทิวัตถิมหาวเนหัตาพิคูรันเทรันต พิโคตัยเทราแหงตัยเทเทพัสสัฮิโลกธาตุเทวตาเยกเยนะปัญติเจริญหติพัตนาพัตยาพิโคตังแกนยันยันุนาเยนะาภควาเตนุปตังยะอุปามิจตวาะภควาโตสังเกบังคาเตพาสาพาเสยยาเตนิอัตโโคตาเทวตาเสยยาตตินามาปุริสุสัมมิตังวาพาหะ ปาษาเสยาปฏตติจังวาปหาคัมมิจสยาเอวะมวัตุทาวาเสตุเทเวตุอันตรายิโตปันโตบุรโตปตวะหะโขอัตโขตาเทวตาปันโตอัติวะอัติกวะเอกมันตังอังคังสุเอกมันตังคีตาคุเอกะเทวตาสัพปันโตสัจจิบังคาทาพาติมหาสัมโยปวติงคาวติวากายาคณนมาคาตาอาตาอามิวังธรรมติยังทายาทิยปะลาติจังขตนดาตวะปะลาเทวตาปันโตสัจจีบังคาถาพาติ tata api ka we ta makan ki o te tangata no o tuka tā riti he tāiani -heta kane he tāiani อาทะโกอัอปปนาเทวตาปันโตสังนีมังคาถาภาติเจตวากีรังเจตปราคีนังทีเทสีเราโอม,ม,มนานนเจตาเจรันติสุธาวิมาราจะนะทูทานตาทูสุนักติกาโตอัปปนาเทวตาปันโตสังนีมังคาถาภาแแติเยเกจิพุทธนาตานากาตานาเตคันติตติสปยาปุมมปหาย่มนุสสังเทหัง,งเทวะกายาปุโปูเรนสันติอาทะโกวะขวาพิโขมันเตติเยคุเยนาทพิกเวทัาเสตุโลกธาตุเทวตาสันติปฏิตังหุติ อากากระดังกาทนในพี่กูสังคันยายเยไป พิเกเวยทีทรงมัทนังอาหารโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปะกวาตังเอตระเมเยเทวตาสัมติปติจารภวิสุเสยยาธาติไมหังเอตระเยเยปิเตพิเกเววิตันติอนนาพันธานังอาหารโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิประกานังเอต阿拉เมเยวะเทวตาสัมติปติจารภวิสุเสยยาธาติไมหังเอต阿拉ยิอาจิคิตามิพิเกเวเทวายานังนามามิคิตายิตาไมคิพิเกเวเทวายานามามิเทติตาไมพิเกเวเทวายานามามิตังตถนาราสาธุกันนามติกโลตภาติตามิ เตปันติโคเตศิกเพื่นโตปัญจัโตสกาอิโวจตโลกมลุกาตะยะุมตาสติลาเยสิตาสิิกบาลังปิจัตตาธมาริตาปุสสิหวเจลาโอมหังาตมินโอธรมราตาชุทาปิปัสนามานีราพีโยปัญจตตาตตวะวะเนกพิทาโตตโตมดียสัทธาสาวเกตันเนลเตเจวากวิันตเตวิชานาพิโกวเตจับขบมุสตะวัตุศาสนาเตยสปูยานาอมนุสันนมัศนาอพเตตมาทังุสหตังอัตตรันตังะตัง เอกตตานาอมุสนามตถส <th> ุงอเตเกตันะทุ้งที่ดาบตาบาบุตรดาอสงตจัตสาพระยาญากิิตาจตุมาตโตมัตยีตถาาเกตะนเทวการพิการปาเตวิชานาซึ่งโยเยโวหกคิตาีตามิกฤอนุบุรสสตตาหัสกวยยาขาคุมากรติกทวติจิมตจิมตวันวันตยาสัตย์มิโมธมนามการมุขพิกุนางสมติวานังชาติสหัสกขว่ายาคานาลับตอิมตจิมตวันวันตยาสติโมธมนามการมุขกุนางสมติวานัง โมทนานาอภิกรรมมันคุณนางกำมตรงว่านาตาตากิรติตาหัสยกขานานับตยทีิทิมันเตยทีิมันโตนอนตยักสายสมุทรมนามกรมันพคุณนางกำมติงว่านาีเจเตโสละสสหัสยักขานานับตยทีิทิมันเตยุทิมันโวันวันเตยักสายสมุทรมนากรมันพคุณนากมันติงว่านาเวสามิตรประจักตาญขานานัเตยุิมันเตยชทธิ์ทิโตวันวันเตยักสายสมุทรมนากรมันพิคุณนางกมนติงว่นางุมิโราชชยีโสเวยุญแจใเวสยิงพิ ติวนากรูดีมันจัดทีสังราชธาตุธาตุภาษสตินะคะแม่อาติปติมหาราชายาตติโตภูตตาติต่แบบปัจจคบรนมนามหาภะไรที่มันโตชิมันโตอันวันโตญาติสิโมธามนังมีกามุ่ิคุนางสัมปติวนากทักนันจัดทีสังราชวิโรโศตัสภาษสตินะพระนางอาติปติมหาราชายาตติโตภูตตาติต่แบบปัจจคบรนมนามหาภะไรที่มันโตชิมันโตวันวันโตญาติสิโนโมธามนังมีการมุ่ิคุนางสัมปติวนากรั ชีมัจติีสังราชวิรตัดตัสัมานคณะอิปมหาราชยาตัดตัดโปรตัดตัะลวิชนามนามหาภะไหรทีีมันโตชีมันตวันวันโตยตัดิมลทัมนากามุกขิกนางสมติงว่านาอุตรันทีสังราชกุยโรตัดภาษาตจริญกระัอธิปติมหาราชยาติตโปุตัตัพะลวชนามนามหาอะไหรทีีมันโตชีมันโตวันวันโตยาตัิมลทัานาามุกกนงสมติว่านาปุริบันทีสังพระราโธทัางมีนาวิรูทกปลปเชนวิโรตนาปุกโเตมหาราาตัมนติจตโตต วันนี้กับปิทาวะเตเรเตสังมายาวิโนทาสาวัจเจอาคูวัตจนิสาสถามายาคูเกนทูเอเกนทูวิทูจัดวิทูจัดสหจันทมากรมาเถโทจันนิกูบานีวะนิวัตุจับปนาโทโอมาเจโอจัเทวสุโตมาจัดตลิงติจัดเตโนจัดกำบวนนโรราชาดเตโนตโพออาคูปัญจติโขเจวัติมพารุชีวัจจาเอเตจเาราชานุกัปโราชา ศาสนาจุภีโมธมนางวิการมูพิคุณนาสัมปติวนาธาคุณาลสานาคาเวตาลาสหัตภักกากรรมมลาตัะอาคูปายาคาตหายาติพิยามุนาทัตธาจะอาคุณาคายาสัตติโนเอวันโนมหานาโกโตคาสัมปติวนางเยราคาราเชิสาหัสหัสติทิชาทิชาปักติวิสุทธเจจุวิสัยยาสตเิวานามาชชปตาจิตาคุบันนาอิติเตระนามังพยายันปทานา นาคาราชนามัติสุวรรณโตเขมมมาการิึงพุทธชนทางหายพาใจหิบเพราะว่าหายันตานาคาตุกันนาสารมะตังสู่พุทธังชิตังวัดชษฐ์ใสนาสัมบุญทาสุราติตาคาตโรวาสวาเสตีที่วันโตยาสัตสินนกาละคันจะอภิธรามทานาเวคัตทานาเวคัสสาเวปจิตติจุติปนาราโตนมุจิสหัสหาตัมจตุตนาสเพเวโรจนามกาสันเมติรังพราะลิกพราะลิงเสนังตาหูพุทธรักมลูกยักมูสัมมโยธานิมะตันเตวิกุนังสัมปติงวะนัง อาโปจะเทวาตตสวีจะเตโชะโย,ยนตักขะฆะมงวาลุนาวาลุนาเทวาสโมจะแยกสาสหามตตาคัลไกยาคาคูเทวายแยกสาธิล ธาตเตเตธาตกายาสเพนนานับตัวหนยที่มันโตชิวันตวันวันโตยาสติโมทะนามังกาโมพิกุณังสมมติวะนาเวทูจะเทวาสหะริจะอาสมาจะทุเวยามาจันทศุมนิสาเทวาจันทรมปุระกิตาทูเวยาสุปนิสาเทวาตูยามาปุระกิตานาขัตันกุระกิตาวานาอามันทวาราหากาวาสุนาวาสโรเสตโศสกุปะคับโคดิตะโกตเตเตธาตกายาสเพนนานับตัวหนยที่มันโตชิวันตวันวันโตยาสติโมทะนามังกาโมพิกุณังสมมติวะนาอาฏาคูถาภูเทวาชาดามกิ สิกาลิกาทีจักรจักรรชาจักรุมาบุคาเถราตินวัลลุนาถาธรรมะจะอจุจักอเนจกาตุเจยานุจิอาคูอาคูวาตเนชิโนทเสตตะทกายาตะเพนะนับตนโดยที่มันโตทิมันโตวันวันโตยาติทุกโมทมนางวิฆามมิคุนังสมันติงวานัสมนามาหาสมนามันุสสมมุติสุตตะมกินุปทุติอาคูอาคูมโนตุติอาดากูหาลโยเทวาเยจะโลหิจวัตินุปัลคามาปัลคาอาคูเทวายาติทินทเสตตะกายาตะเพนะนับตนโดยที่มันโตทิมันโตวันวันโตยาติทุกโมทมานังวิคุฆาโมติ สุกาลุมหาลุนาอาคูเว้านาสาตหาโอทาปะโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสมัทาหาลักขณามิรัก,ก,รรกาัจยะตจินทะยากรรปจุนดนทีดา ศาสตรพระวิวาสสติเสตเสรีเจตกายาสเพนานับโตโยทีมันโตชุบมันโตวันวันโตยาสติมลธรรมนัการมรรคคุนางสมติงว่านางเขีิยาตุลียายามากันนาคาจียสติโนกามิบาลามาเสษโถโชตินาอาตะวันทีมาราเตียคูอาณาคูบันเลนีปัญชัดเตเจตกายาสเพนานับโตโยนุที่มันโตชุบมันโตวันวันโตยาสติมลตนานังอภิวาลธรมิติงว่านางฐานเสตเทวานิกายาสเพนานับปัญโยนามันวาเยาะกันจุเยจันเทถันทิสาสหปุตตชาติวัค โอคิขตินะมานาสว่างทักขิโมคตะลังนาถังเจหนหาวอิตาสิตังสุวันโพลุบโตจมบุโตอิทิมาโตสหัสนาคุวัโรติสจะโสปคะตรามติงวะนาสหัสวะมงกาดังมหาอมนาิที่จะอุปนโรชติมาโตพิตะกายโยยะตติโตตัตเซลาอิตลอคปัจเจกรติโนเตสันเจมัชโตอาหา อาคาหาลิโตปริวาริโตเตจัตเตเพไมกันเตสินเตเตเววามะเคมาตนะครับการมิจฉาคันธาสามารถทียังอินหาคันธาสคันธาธาราเซวะคันนาตุมาทูโสภมันตาปริวะเลธนาโมมุจิงเทโวจิงนังอิจิตาธรรมหาเทโนกันธาเตนาเปตยิตาละมั่ ตาลมหาจัตตารังกตวาพิระวังยัตถะปวุสโคเมถูกเชนายัน์ตสวิชุตโกตโตโสปจุธาวันติสังคูโซอัติยังวเสตจัสธรรมอภิญญาวกิตนาจตุมาตโตมดีสัทธาสาวเกตระเนระเตมาระเสนนาภิกาตะเตวิชานาภิกโวเตจักกะปมุงสุตวามุทธสาตนาวิจาราเกหิปการมุงเนสังโรมิเจยงสะเพวิชิตาสังฆามะยาติใจยัสัตสิโนโมทันติสาตตีสาวเกเตชะเนตตาติ บทสวดชุนละชัยยะปกรณ์ะโมเมผูฏฐเตชะตันตนญตยันคามิกาเตชะปฏิจิปฏิเทวะนารายะปัลลเมสุราสิทธิพมอาจินทาจัจจตุโลคัมพีรักกะตามุทาผูุงคังคะจะพามัชชยะปฏิจิพรตุเตชยะชยะตาเลนิตารันิยุตติโอตินาทินาทิชยะชยะฆะคนละตนละนิใสนิใสเสนาเมรุราชะ พลนอรชีชยชยคัมพีระโสพีนาเคทนาคีปิสาสจัปูตากาลีชยชยทุนิมิตาโลกีชายะชยะสิงคีสุธาธานาคูขาชักชยชยวะลุนาคูขัสสตาชยชยจามปาทีนาคะกุลละคันถกชยชยะคนละคนนตุลงจุกะละปุชงสีหะพยัญญาตีปาชายะชยะวะลุนนาคูขยยาตาชิตตาชิจากเตนาลีปุนาสุทีนรดีชยชยะ ตุขัดสุขัดชีวิชยะชยะธรณีตะเลตถาตุชยะชยะชยะธรณีตัดติปถาชยะชยะมังคราศยญญาวัลันเกชยะยาวรุณะนายาเขชยะชยราเกษตสุราุูแทปเตชาชยะชยเพปพามเีทักนาชยะชยะราชาธิราชชัยชยชยปทวิงสัพพังชยะชยะอาหารตาลเจกับพุทธสาวชยะชยมเหสุรีสุโลหะโลหะลินเทวาชยะชยะพามมาสุราโขชยะชยนาโควิรุตโควิรุปโขจันทิมาลวิอินโทจะ เวนะปโยจากูเวโลวะลุโนปีจากอธีวโยตะปาปูโโหคุมาโลทัตตะละตโกอัทตะลสมหาเทวาปิติตาปะสาอาทโยอิสีโนสาวกาศสภาชยารามุควันตุเตชย่าธรรมโมจะสังโฆจะทัศปาโลจะชยยะกเตนะชย่ะเตเชนะชย่ตสดีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหตุเตชยะมังคังลังเชโรพุทธเตลีมต่อยังมาบันจกปะมารัตโย ุปโพยามถูมเถปมติจารยตถาภามคนามเหติโนพุทธัสสีมตโตยังมาตปาติมัโตปราทยอโพตยามถงมาเถปมติจายตถาินทคนามหติโนเชโยผพุทธสิมัโตยังมาปาตีมัโตปราทยอุอโพตยามถูมาเถปมติจารยตถาเทวคนามเหติโนเชโยผพุทธสิมตโตยังมาฝักปาตีมัโตปราทยอุอโพตยามถงมาเถปมุติจายยะตถาจุปันนะคนามเหติโนชโยผพุทธสิมโต มาราศาสจะปาติมะตปะปาราทยโยอุอโหสยามถูมัตเถปโมติตาชย,ยัตถานาค้าขานามเหติโนทโยปิพุทธศรีมาตงอายังมาราศาสจะปาติมปาราทยโยอุอโหสยามถูมัตเถปโมติตาชย,ยัตถาสัพพมข้านามเมติโนเชตโโลกุธิยาบุเดศกยนานังนิตวัน เอวันตะวังริชโยโหหิเชยันสุเชยามังคะเลอปาราติปาลังเกติเฟคันิโมคะเลพิเตเกตพระพุทธานังอากาปโตโภโมตติสุนังคตังสุมาคะละสุวะพาทังสุตังสุขโนสุโตเจชุพามัจจานิสุปะทักสินังกายะกามวจจะกัมปะทักสินังปะทักสินังมนุกกะมังปติติเตปะทักสินังปะทักสินังนิกตะวานะพันตะเกปะทักสินีเตอัฏฐะลันธาสุกิตาวิรุณหาพุทธาสาสันนอโลคาสุกิตาโหตถาสหสัพเพหิยาติพีสุนันตุโคโตเยเทวะอัตถิมิงฐานน ตุนเจ้าหตุสัพพะธาดักขันตุสัพพะปตนาดะขันตุชินาสาทนะยากอจปตนาเตสาสะเพปูเรนตุมโนและถายุตตากาเลปวัสสันตุวัสสังวสาวราห์กาโลคาจุปัทวาเตสังมีวาเรนตุจัสัพพะทากายสุขังจิตตัตสุขะหังตุยาถาละหาม บทสวดธรรมนิยามัสตังเอวเมีสตังแรงสังมิยมภควาสาเวติวิหารติเชตวานีอนาคิดบินทิกัสอาลามีตระโคภควาพิโคมันเตติพิโกวเตปัตันเตติพิโคเตปคดโรปัญจโสสิงภควาเอตัธโวเจขภาราวาพิโกเตตขะขตาลนุปทาวะตขะขตานางสีจาวะถาธาธรรมะทิตาธรรมะนิยามตาตะเพนังกาลานิจติตขะขตาตังอภิธรรมพุจเตภิอภิมเมตติอภิภุจิตตวามีตตะวาชิกติเทติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวานติพิพาชติอุตติกล ติัพเพตังคลาตุขาติอุทาวาพิคเวตกาคตานุปทาวะตกะคตานังติตาวาสัทาตุธรรมะติตาตาธรรมานิยามตาตาธรรมิตังคารทุขติตักังขขาขตโตวิตัมพุจติอัตเตพิเตเมจติอภิพุชิตตวาเมจตตาวะอชิกติเทเสติปัญญาเปติปันทะเปติวิวาลติพิพาจติวดีกโรติัพเพสังคารทุขติอุทาวาพิคเวตกาคตาทะนุปทาวาพิคเวตกะทนังติตาวาสัทาตัมโมตตาธรรมานิยตาเตเพตมานาตาติตังขขาขะโตวิจัมพุชติ พิจ <an> ิตตวามีจตตวาชิกติเทเตติปัญจเปติปัตเปติวิวาลติพิวัจติกวดีกัลติทัเปธรรมานตติอิธาโวจะภควาตมนาเตริขุภะกโตภาติตังอธิมันทุนติ บนสวดพระเทกรัตนค่ะตีตานาวาก็เหมือนญาตินับปกินงกักคณะคตังบุคคลไม่คนตามคิดถึงสิ่งร่วงไปแล้วด้วยอะไรไม่คนพึงโบงยังไม่มาถึงญาติมไปเห็นนันตังอัปันตังเจนะคตังสิ่งไปอีกก้าวไปแดวสิ่งไปนาก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมมตัตตาตัดวิปัสติอัตังวิรังสกุปตะตังพิธรรมมนูลูเขยผู้ใดเห็นธรรมเกิดเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างเส็แจ้งไม่งอนเงินคอนแขงของควรพ่อคุณกันเช่นนั้นอาเจ้ากิจจะมาทาโกอัญญามรณะสุเววามเพียกิจต้องทำวันนี้ใครรู้ ใครจะรู <finely> ้ฝ <meantime economies> ันตายแม่พร <half> ุ่งนี้นะฮิโรสังคาดันเตลมหาเตเนนะวัชนาพกันพระเที่ยวต่อมาจะได้มีเสมามากแควไม่มีสำหรับเราเอวังมหาฤิวาตาิงหัวตามาตันติต่างตัางเวพระเท่ารัตโตติดอันโตอัจิกะเตมุนีบุนีผู้สงบนิยมเ่าที่ผู้มีเพียรความเพียรอยู่เช่นนั้นมิเกีศชั้นทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังฆเวทปัจจานะค่ะ สเพสังารานีจารังคัดธกัลลงการจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดงสิม like, ันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วกลับไปมีแล้วหายไปสัเพสังาราทุคขาตังขันธรกัลลงการจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ่มันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัเพดนานั้นอต่สิ่งเท่าไรทั้งคนให้เป็นสังขารไม่ใช่ตังคันทั้งหมดทั้งสิไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนอตุอังชีวิตต่างชีวิตของไม่ยังเงินทุวงมรณปะ เมชีวิตตังชีวิตของเรามี์ความตายที่สุดของชีวิตเมอันนี้ย่าตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรรนงเมย์นี่ย่าตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวมต,ตักปุจจัสังเวสายะกะโยจิรังรวางการนี้ไม่ได้ตังอยู่นะเปย์แต่วิญญาณุกประจักษ์วิญญาณชนโนทนอัตตน้นิ้งับเทียอธิเตศสติจันนบัสตวรริงซึ่งแผ่นดินกะริงกะลัง,งอีกว่าประดุด,ดังว่าทอดไม้ทำฟืนนี้รันหาประโยชน์ไม่ได้ อันนี้จ้าวัตสังฆาราตพระอัฏฐนั่งอะไรไปเที่ยงหนอปัทวายาธรรมินมจฉเกิดขึ้นย่อมมีความเดืดเป็นธรรมดาอุปชัณฑ์นิรุติให้เกิดและย่อมดับไปเตทางอุปฐมสุขมมีควาพระไปสงบระงับสังขารนั้งเป็นทรงเสียงยิ่งสเพสัตตาไมริเดชสามหายทั้งปวงกำลังตายอยู่ไม่มีสุจามไมริตะเลที่ตายแล้วเราจะตายตาเทวะหังไมริตามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนะติเมเอชาสักขโยความตรงไหนความายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลยบทสวดเมตตายังกินจี ยังจินจีกุสามังกัมมังสะเพหปปเตหิกตังบุญญาโนอนุโมทันตุสุนันตุโพโตเยเทวะ อัตสมิงฐานีนอาิกตาธิกายุกาตธาหุนตุเ้าหุนตทุขะมุจจนตุมาตาปิจาทุกขหุนตทุขะมุจจนตูสเพยาธิกาธิกะหุนตทุขะปุจนสเพยาธิกาธิกะหุนตทุขะมุจจนตสเพปิตาสเพยาคาสเพเปตาทุต้าหตทุขะปมุสเพยาจิยูปัญญายาทุตาหุนตูทุขะปมุจจนพเพนักขันตาทุก้าหุนตูทุขะปมุจจนสเพเทวาทุต้าหุนตทุขะปมุจจนเพสามาตินางเจมิชนตุบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิ ตัวทีไม่อยากติดเพราะว่าปฏิทานะคะสายญาติเทวตาสันทิหาราเสนิยุไปคาเลโพลก คะเลแต่หิงตาหิ่เนะประวัติถูกพุทธิตาโสตีเขาลดธรรมิหารละมันตะเลทราชมัชนาวกาจะพิโกสาลามีกาธาราตาคามาแต่เทศานี่มาอิสลาสปนปูตาตุตาพนตุเตชลาปูตเยปิจะตมรัสเชตาตะวะปะปิกานีอานิกังธรรมอังปกิจเตะเปตุกลุตุสังขยางธาตุเจรังสตังธรรมโมธรรมาตาจาราตังโคหตุสมักโคอัธยาจัยตยะจมรักตุสัพธรมโมสเพปิจธรรมะจนวุิงตาพุนยธรรมีอริปันาหุตุสเปติปารุณุภุตญาเนตเมเปวิกวั กาโลเทวเพรวัตตัววุฒิภาวยาสัตานังสมเมตังเมตุเมตานังมาตาปิตาจาระจังมิจาระกัปุตตะกังเอวังคาเมเนลัชานุประชังละกัตุสัพพทาเทวตาอุทยาคาถาทุกขปาตาเจนีทุกขาปยาปาตาเจนีจังโสกับปาตาเจนีโสกาโหตุสเปปิปาเลนุเอตาวาจาเมีสมมาตจังบุญญาสมมาะชังสัพเพเทวันโนโมทันตุสัพพตาไมตริยาธนังตุทันตุสัพแาติลังละกัตุสัพพทาภาวนาพิรัตาโหตุขะเจตุเทวตากตา สุวังคลัคขตาโหตุสภังสุวางลังลักขันตุสัพเทวาตับวัตุธานุภาเวนะสติโขลโทนิรานตังโหตุสพังสุวังกัลังลักขันตุสพเทวตาตับพัฒมานุภาเวนะสติโขลโทนิรทันตังโหตุสพังสุวังกัลังลักขันตุสพเทวตาตับพังขานุภาสติขลตุนีเทันตัง สัพเพุทธาปะละปตาปเจกยังพยังพลังอหันตนัเชเชนละขันธนานิสสัพเพพุทธาปะละปตาปเจกยังพลังอหันตนัเชเชนละขันธนามโสัพเพพุทธาปะละปตาปเจกยังพลังอหันตนัเชเชนละขันธนามโสัพเพพุทธาปะละปตาปเจกยังพลังอหันตนัเชเชนละขันธนานิสสัพเพพุทธาปะละปตาปเจกยังพลังอหันตนัเชเชนละขันธนามโสสัพเพพุทธาปะละปตาปเจกยังพลังอหันตนัเชเชนละขันธนามโสสัพเพพุทธาปะละปตาปเจกยังพลังอหันตนัเชเชนละขันธ

ด้วยอนนาแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ตรวจตราพ้านมเพรต่สอคุณอนจงกัสิรข้าพเจ้าขออนม่่่่่่่่่่่่่่ย่า่่่่ง่่ง่่่่่แ่่่่่่่่่่่่่่่่น่่่่่่่่า่่่่่่่่่่่่่่่่่่อ่่่า่่า่่่่อ่่่่่่่ก่่่่่่่่่่่ข้า่่่่่่่่่่า่่่่่่่่่้่่่่่่่่่่่ร่่่่สอนแห่ง่งค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอย่่ในความดีงาม่่อกันนะ ทังขอเทพเทวาดาทั้งหลายผู้ได้อนุโภูนิทากัการในบุอนนี้จงประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยฝ่ายเรารวมทั้งวัดทุมงคลทั้งปวงที่สามถึงบริเลดได้จัดสร้างให้เปลี่ยนด้วยพุทธนอนุภาพเทวอนุภาพทิฏฐานุปังเฟสีอมีผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิด